รวยไม่ไหวซื้อบ้านรอบเดียว 5 หลังติดขุมทรัพย์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สุดปลื้มแม่สามีทุ่มหนัก ยกสวนยางรับขวัญหลาน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตนักร้องลูกทุ่งสำหรับตอนที่ซื้อบ้านที่กรุงเทพดู 3 วันแล้วซื้อเลย อยากซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันไว้รอลูก หนูโตมาแบบไม่มีบ้านอยู่บ้านเช่า ก็คิดว่าถ้ายูจินโตมาต้องไม่เป็นแบบเรา เราหนีหัวซุกหัวซุนต่อไปเขาจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขาสำหรับบ้าน5หลังที่ซื้อไว้จ่ายสดหมดค่ะ กลัวเป็นหนี้จริงๆผ่อนได้ แต่กลัวเป็นหนี้ถ้าพรุ่งนี้ Facebook เล่นไม่ได้โดนแบนไม่มีงาน การที่เป็นหนี้เราต้องหาเงินผ่อนเขา แต่การไม่เป็นหนี้เราแค่หาข้าวให้ทุกคนในบ้านกิน มันหาง่ายนะคะ เป็นเด็กเสิร์ฟ 150 บาทก็ซื้อข้าวได้แล้ว แต่การผ่อนเขาเป็นหมื่นเป็นแสน ไปเสิร์ฟอาหารมันผ่อนไม่ได้นะ เป็นคนกลัวการเป็นหนี้มากๆ และเคยโดนดราม่าเรื่องทวงหนี้หน้าบ้าน ตอนนั้นหนี้มันเยอะ มันไม่ใช่ของเรา บางครั้งเราหมดความอดทน มีคนจะมาทวงที่เราคนเดียวก็เลยปรี๊ด ตอนนี้เคลียร์หนี้ให้แม่หมดแล้วค่ะ เลยไม่กล้ามีหนี้สิน กลัวสำหรับบ้านหลังที่กรุงเทพราคา 15 ล้านบาท ล่าสุดเจนนี่ก็ยิ้มแก้มแทบแตก เผยเรื่องราวน่ารักสุดๆ ที่คุณแม่สามีส่งข้อความมาบอกว่าได้ยกสวนยางให้กับหลานสาว ซึ่งทางแม่ของยิวได้โพสต์รูปสวนยางและบอกว่าสวนยางยูจิน ซึ่งทางฝั่งเจนนี่ได้ตอบกลับไปว่าอายาเป็นหลานแม่ใจมันดีจริงๆ